ใกล้วาเลนไทน์แล้วอยากรู้มุมมองความรักของน้องกลัฟนิดนึงค่ะ
มุมมองความรักของผมเหรอครับผมว่าความรักคือความเข้าใจครับ เพราะว่าด้วยหน้าที่การงานของเราด้วยแล้วเนี่ยครับเรา อาจจะไม่ไม่มีเวลาซึ่งขนาดเวลาส่วนตัวของเราเองอาจจะยังไม่ค่อยมีเลยและการที่แบบเราจะแบ่งเวลาให้คนรอบข้างหรือว่าให้คนที่เรารักหรือว่าแฟนเราอะไรพวกนี้มันอาจจะยากก็อยากจะให้เข้าใจในจุดนี้แล้วนะครับผมผมคิดว่ามันคือความเข้าใจครับ
ถ้าอยากให้บอกรักแบบไม่มีคำว่ารักนิดนึงล่ะคะ
เอ่อ เป็นห่วงครับ แล้วก็ คิดถึงคิดถึงได้ไหมครับ
ได้บอกใครบอกแฟนคลับเนาะ
อ่าใช่ครับคิดถึงนะครับเป็นห่วงนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะแล้วถ้าให้ create ของขวัญที่มีชิ้นเดียวในโลกสำหรับวันวาเลนไทน์อย่างเงี้ยอยากเป็นอยาก
อืม
create เป็นอะไร
เป็น เป็น ดอกกุหลาบยักษ์สูงเท่าตึกใบหยกครับ
เฮ้ย
ชิ้นเดียวจริงๆเลยครับวันนี้น่าจะมีชิ้นเดียวเลยครับ
นะโอเคอ่ะอวยพรวันวาเลนไทน์ลูก
ได้ครับผมก็เนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์นะครับผมใครนะครับที่กำลังมีความรักนะครับผมก็ขอให้รักกันนานๆนะครับผมขอให้มีความสุขในชีวิตคู่นะครับและสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีคู่ก็ขอให้เจอรักแท้ไวๆนะครับผมไว้เจอกันนะครับ